สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นวันนี้ สาวสวยบอกเป็นเจ้าของเซเว่นหยิบของได้ฟรีทั่วประเทศไม่ยอมจ่ายตังค์ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังสาวรายหนึ่งได้เข้ามาในเซเว่นพร้อมหยิบข้าวหนึ่งกล่องราคา สี่สิบสอง บาท เอามาให้พนักงานเวฟให้ ซึ่งตามกฎนั้นลูกค้าต้องจ่ายตังก่อนถึงจะเวฟได้ แต่สาวรายนี้กลับอ้างว่าเป็นเจ้าของเซเว่นหยิบได้ฟรีทุกอย่างทั่วประเทศ และยังบอกอีกว่ากล้องวงจรปิดก็มี และยังมีการบอกว่าพี่เป็นเจ้าของนะคะ เวฟข้าวให้พี่เดี๋ยวนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำเอาพนักงานถึงกับงงจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว ส่วนเหตุการณ์ตอนจบจะเป็นอย่างไรนั้นทางทีมงานจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ